โปรแกรมคำนวณเวลาออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ดูได้ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม ข้อมูลจะส่งมาแบบเรียลไทม์ ดูข้อมูลสแกนนิ้วพนักงานได้ทันที ข้อมูลพนักงานสามารถใส่รายละเอียดต่างๆ ได้แยกเป็นสาขาก็ได้ การตั้งกะเวลาของพนักงานสามารถเลือกตั้งเวลาแยกรายบุคคลได้ รายงานมีรายงานหลายแบบรายงานอย่างง่าย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรก็ออกรายงานได้ในรูปแบบของไฟล์ PDF แบบนี้เลย หรือส่งออกเป็นลักษณะ Excel ไฟล์ การคำนวณเวลาสามารถคำนวณเวลาต่างๆ ขาดลามาสาย หรือเวลา OT ของพนักงานได้เลย หรือในรูปแบบของการสรุปทั้งเดือนของพนักงานทั้งหมด เพื่อง่ายต่อการใช้งาน ง่ายๆแบบนี้ ติดต่อเจ้าหน้าที่โปรโมชั่นสิ้นเดือนนี้เท่านั้น